การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมสนับสนุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้แก่สถานที่จัดการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติ ซึ่งเป็นศูนย์รวมคะแนนประจำอำเภอ ศูนย์รวมคะแนนประจำเขตเลือกตั้ง และศูนย์อำนวยการและประสานงานการเลือกตั้งประจำจังหวัด รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านระบบไฟฟ้าในวันเลือกตั้ง โดยได้จัดเตรียมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เครื่อง กำลังผลิตไฟฟ้ารวม เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบสอง กิโลวัตต์ แบ่งเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของ PEA จำนวน แปดร้อยยี่สิบสาม เครื่อง กำลังผลิตรวม หกหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์ และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เช่าจากภาคเอกชน ตามงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง จำนวน สามร้อยสิบเอ็ด เครื่อง กำลังผลิตรวม สามหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลวัตต์นอกจากนี้ยังมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็กกำลังผลิต ห้า กิโลวัตต์ สำรองพร้อมสนับสนุนอีก ห้าร้อย เครื่อง ในขณะเดียวกัน PEA ได้ดำเนินมาตรการเสริมความมั่นคงด้านระบบไฟฟ้า โดยตรวจสอบและบำรุงรักษาวงจรไฟฟ้าหลักและวงจรสำรอง หลีกเลี่ยงการซ่อมบำรุงในพื้นที่ใกล้เคียงสถานที่เลือกตั้ง วางแผนควบคุมการจ่ายกระแสไฟฟ้า และเตรียมแผนฉุกเฉินรองรับกรณีไฟฟ้าขัดข้อง เพื่อให้การเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติเป็นไปอย่างเรียบร้อยและต่อเนื่องต่อไป